นี่ อันนี้ เอฟ ซี เด้นี่ เอฟ ซีบ่ธรรมดาซื้อมาหยังก่อ
ขอบคุณครับ เซลนีโน่ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
เซลเซลนิโน่ฝากเนื้อฝากตัว <laughs> เซลนิโน่กันได้นำเป็นบริษัทครับผม
เซลนีโน่ขายรถบรรทุกฮีโน่ครับคุณแม่ครับ ฝากในช่องคุณแม่ด้วยนะครับผม แล้วก็
ช่องคุณแม่ก็ช่องครัวลู่เพล
ครัวลำเพลินนะครับฝากเอฟซี
ิน อ่าแม่สุภาพครับผมขอบคุณค่ะ
ด้วยนะครับ ครับ ยังไงก็
ขอบคุณที่ให้ติดตาม
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ
เออ
ดูไป
จองไปแล้วเด้อจองไปแล้วเด้อสองคันเด้อ
ยินดีที่ได้บริการสองคันต่อเนื่องครับ
<laughs> ตู้คอนเทนเนอร์ <laughs> ครับผม
อันนี้คันที่หนึ่งแล้วก็รถตู้อีกสองคัน ครับผม ขอบพระคุณคุณแม่ที่ให้โอกาสทางฮีโน่รวมทวีขอนแก่นนะครับคุณแม่ครับ
<laughs> เอา ครับผมครับผมครับผม
ขอบคุณครับผมยินดีที่ได้บริการครับ
โอเคครับ ครับเอาอ่า อันนี้มาด้วยสมมุติว่า
ครับ
ถ้าแม่ สมมุติว่าจะเอาก็
อ่า
จะมาเลยมาจองเลย
คุณแม่กิ้งเดียวครับ
ถึงเวลาถึงเวลา
ได้ครับคุณแม่กิ้งกลางครับ
ถึงเวลาก็มาเอง โอเคค่ะ เอา
ครับขออนุญาตพี่โน่
ได้ครับ
อ่ะผมจะขับ
ผู้ใดสิเป็นผู้เป็นผู้ขับ <laughs> โอ้ยข้อยอยากขับเป็นเด้เนาะ นี่พี่น้องคุณได้แม่กาเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้เต้าแล้วเอ้า อ่ะพี่นดีอยู่ไหนน่ะ เอาเอา เอา
ครับ
เอากดกดมาไปต่างอ่ะ เอาใส่หน้ารถสิ
ครับ
เอาไปใส่หน้ารถเร็วๆเออเอาไป
อ๋อเดี๋ยวเลขอ๋อเดี๋ยวโอเคค่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้เบิ้งเลขบัญชี
เรือเรือเส้นนำรถครับ
เดี๋ยวด่วนเดี๋ยวหาซื้ออะไรมา
ครับ เขาอยาก ครับ
ปังด้า
ครับ
ไม่
ได้ล่ะ
ก็แล้วก็เซ็น
แม่นบ่เนาะข่อยสมาคิดยากนำผู้สิเลี้ยวแท้บัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไหน
ข่อยคิดยากนำผู้สิเลี้ยวแหม
เป็นบ้านจังได
อุ้ยมันมันคันยาว มันคันยาวบัดนี้ผู้สิเลี้ยวแหมผู้ใดสิเป็นผู้ขับบัดนี้
เอ้ามีละ
นี่หน้าบ่
พี่ดี
เอ้า
พี่ดี
สายจวดนี่บ่ว้ายข่อยคิดยากเด้บัดนี้ฮะ
ครับจากนี้ไปหัน มีอยู่แหม
ติ โอ้โซเฟอร์เพิ่นเพิ่นไปส่งมานี่เพิ่นเพิ่นไปส่งมานี่โซเฟอร์นี่
อ่าเดี๋ยวให้คุณแม่เอาเลิกเอาใช่กลับบ้านครับเด็กเลยครับเดี๋ยวมีคนแนะนำครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเก็บเอกสารแป๊บนึงครับเดี๋ยวผม
ให้
โอเค
ให้
เพื่อที่
ครับ
แนะนำครับ
ให้เฮานี่ใส่ใส่ขั้นด
ให้สั่ง หัดให้ก่อน
ได้ครับผมได้ครับยินดีครับผมขับไม่ยากครับเหมือนรถเล็กนี่แหละครับ
ข่อยก็คิดยากว่าเพิ่นสิเลี้ยวจั่งซี้แหมมันยาว
ครับผม
ำบ่เลี้ยวบ่ต้องเลี้ยวย่าตรงอย่างเดียว
โอ้ยตรงเลยแม่นบ่
ตรงอย่างเดียว
โอ้ยเนาะอย่าว่าเถอะเว้ย
เฮ้ยสินั่งเมียนำบ่สั่นสิ
ฮะ
นั่งเมียนำบ่นั่งไปนำ
อ้าว อ้าวก็นั่งก็บ่ได้ว่าเดะล่ะ
คุณแม่นั่งไปพร้อมครับผม
ครับเป็นบารมีให้ลูกเต้า
เออเป็นบารมีให้ลูกให้เต้าเนาะ
แมนครับเป็น
โอ
เออแม่
บารมีให้ลูก
้
นๆๆ
ให้หลานครับผม
ได้เลย
โพดโพบักโมบักแตงจวดจ๊าดฟาดบึ้ม
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องทั้งสองพันท่านตอนนี้
อา เออ ไม่ว่ากันเลย ข่อยสมาคิดยากแท้บัดนี้ข่อยคิดยากนำผู้สิขับเด้บัดนี้
เพิ่นสิหัดให้อยู่
ติ อันได้รถแล้วก็ขึ้นยากนะผู้สิขับสันเดบาทนี่พี่น้อง
สิบแปดเกียร์ไม่แม่
อันเซลรถกับว่าเป็นอย่างนี้มันเป็น เอฟ ซี สันเดบาท
แมนครับคุณแม่ครับ
เป็นเอฟ ซี ครัวลำเพลินสันเดบาทนี่
ตามแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวตลอดที่ช่องครับติดตามเอฟ
เออเอาฝาก
ซี คุณแม่เลยเหรอครับวันนี้ก็ลูกหลานได้เป็นบุญหลายที่
เออ ครับผม
อีแวมาเอาเลิกเอาใช่แล้วก็มา
ไว้กะจังสันตัวเนาะ
ใช้บริการน้ำกันครับ
เป็นบุญบารมีให้ลูกให้เต้าตัว
แมนครับสาธุครับ
สาธุ ให้เจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยมแล้วลูกเด้อบริษัทกระได
งานเข้าไปหลายกว่าสองร้อยงานครับคุณแม่
ครับผม
งานเข้าเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
เอาเอาเอาขอให้ อ่าเป็นกำลังใจอ่าให้เพชรลำเพลินแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยเด้อลูกเด้อ
แมนครับ แมนครับผมทั้งสองช่องแล้วก็ทั้งสองค่ายสองคณะครับ
ครับ เทิงสองเทิงสองคณะแล้วก็
แมนครับ
ช่องทุกช่องของคุณแม่ก็คือช่องครัวลำเพลิน
ครับ แมนครับผมครับ
ขอบคุณลูกๆเต่าๆแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่ติดตามนะคะวันนี้เป็นฤกษ์ดียามดี
ครับผม โอ้โศกหมานครับ
คุณนายแม่ก็ได้มาเปิดโชคเปิด
ครับ
ลาภเปิดโชคเปิดชัยให้ที่ว่าผู้ใหญ่บ้านมานาชัยสายจวดมารับรถ
คุณแม่ก็ ครับ
อ่าสิบสองล้อ
ครับผม
รถแห่เพชรลำเพลินเนาะค่ะเนาะ
ใช่ครับรถแห่เพชรลำเพลิน
เอา โอ้ยบ่ธรรมดาเด้
หนึ่งเดียวแล้วก็เป็นคันแรกในภาคอีสานด้วย
เหรอ ปาดผวดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม
ครับผม ผู้ใหญ่บ้านสายจวดแน่นอนอยู่แล้วครับผมเนี่ยครับ
จวดจาดฟาดบึ้มอีหลีตัวนี้
ครับแมนครับ
เอา
เนี่ยครับ
วันนี้ก็ได้เวลาแล้วเลิกดีร่ำย่ำดีแล้ว
ครับ
ถือว่า
คุณแม่ก็เปิดให้แล้วอืม
ครับ
นะครับพี่น้อง
เอา
ที่นะครับรับชมทั้งบ่ว่าจะเป็นทั้งโซเชียลทั้ง
แฟนคลับเอฟ ซี ทั่วโลก
เอฟ ซี แต่ละช่องนะครับเมื่อนี้ครับ
อ่า ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านกับแม่พรกับทีมงานนะครับขอโทษแม่สุภาพแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานลูกๆมารับรถรถแห่เพชรลำเพลินนะครับวันนี้รับเพื่อจะไปประกอบ
อ่าอ่าอ่า ครับ
มีมีมีเซอร์ไพรส์บ้างครับท่านผู้บริหาร
คำว่าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เนี่ยที่
มีแน่นอนครับ
ในส่วนของอ่ะ เอฟ ซี เพิ่งก็ถามหลายว่า รถกะไม่ป้ายแดงแล้ว
ครับ
ในส่วนของ
อืม
body ตัวถังเขาสิไปจังไดมาจังไดระบบเครื่องเสียงของผู้ใดแนวทางในการวางแผนในคอนเซปต์การวางงานคิวงานเขาเนี่ยเขาจะไปในรูปแบบแบบใดครับ
อ๋อ
คือในตอนนี้ครับเราได้คุยกันเบื้องต้นแล้วครับผู้ดูแลระบบเสียงอันนี้คือระบบเสียงก็จะเป็นของช่างไพ
ครับ ครับ โอ้มงคลสตูดิโอ
มงคลสตูดิโอ ร้อยเอ็ดนะครับไอ้ไอ้ไงนี่แหละของเรา
โอ้นี่ครับ โอเค
เราออกแบบวางแผนไว้แล้ว
เอาเว้าเว้าพ่อเขาเข้า
ครับ
บอกพ่อเขาเข้า
ครับเข้าไว้
ครับ
เฮาก็สิค่อยเป็นค่อยไป
แม่นครับ
ครับถือว่า
เออ
ปุ๊บไปมันถอดไปเนาะคุณแม่
อุบไว้บางอย่างเฮาอุบไว้ก่อนเด้
ปุ๊บไปก่อนมันเนาะครับ เออครับผม
อุบไว้ก่อน
ครับ
เออเฮาก็อย่าฟ้าวให้เพิ่นรู้จักเฮาก็ค่อยไปเทื่อละนิดละน้อย
ครับ
ครับ
อย่างละนิดละน้อยไปจั่งซี้ล่ะอืม
ครับ
อันใดก็ได้
ครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องเด้อรถแห่เพชรลำเพลินบ่ว่าสิเป็น
ครับ ผู้ใดสิจองก็จอง
นะครับขั้นต่อไปที่แพ็คคูนะครับของปีไส้ทั้ง
ครับ
อ๋อ
ร้อยเอ็ด
อันนั้นที่หลังแม่นบ่
เดี๋ยวเดือน เดือนที่จะมานี่แหละต้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาคันที่สองครับ
นะครับ
โอ้ขั้นที่สองแม่นบ่
คันที่สองครับเจอกัน
แมนครับเดี๋ยวเจอกันครับผม
อันนี้ขั้นแรกเป็นของอ่าผู้ใหญ่บ้านมานาชัยสายจวดเพชรลำเพลิน
เพชรลำเพลิน ครับผมเพชรลำเพลินครับ
อ่าคือเป็นที่เป็นที่ว่ามื้อนี้เฮาสิออกไปเป็นที่เรียบร้อย
ครับผม
ครับผม
อ๋อเป็นบัตร
ครับ
เลิกงามย่ำดีครับ
เลิกงามยามดี
เป็นอ่าเป็นคันแรก
ครับขอบคุณตัวแทน
คันแรก
คันแรกในบริษัทเลยติ
ทั้ง
คันแรกของบริษัทเลยครับคุณแม่แล้วก็เป็นคันแรกของภาคอีสาน
ปาด
คันแรก
ด้วย
โพดโพบักโม่บัก
ของภาคอีสาน
โอ้สุดยอดเลยครับคัน
แตงอีหลีตัวนี้
คันแรกของภาคอีสาน
นี้ครับ
ไอ้ไม่
ใช่ครับ
คันแรกของบริษัท
ธรรมดาไม่ธรรมดาเอาเอาเอา
ใช่ครับคันแรกของบริษัทแล้ว
โอ้
อ
ก็คันแรกของภาคอีสานด้วย
ื
สิบสองล้อ
ม
สิบสองล้อสิบสองเมตรป้ายแดงครับคุณแม่
ครับ ครับผมโอ้
ฮีโน่รวมทวีขอนแก่น
ห้วยป้ายแดงมันหยังเนาะบอกแม่ได้เด้อลูก
ฝากเนื้อฝากตัวกับ
นี่ครับ
ฮะ
ช่องแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทีมงานด้วย
ป้ายแดงบอกคุณแม่ได้เด้อ
ป้ายแดงเหรอครับ
อืม
คุณแม่ต้องอุบไปก่อนเหรอครับ เดี๋ยวไปชมด้วยกุญแจข้างในครับผม
เอา
อย่าเฝ้าเนาะอย่าเฝ้าเนาะ
ไม่ได้กุญแจพร้อม
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับติดตามด้วยพี่น้องด้วยขอบคุณนะครับพี่โน่ตัวแทน
ครับผม
เอาขอบคุณขอบคุณลูกชาย
พี่โน่ขอนแก่นครับขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วก็บริษัทอ่าหยังเกาะ
รวมทวีขอนแก่นครับสำนักงานใหญ่ครับ
ร่วมทวีขอนแก่นสำนักงานใหญ่เนาะค่ะเนาะเอาเอาเอาบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาพี่
แมนครับผม
รถแห่เพชรลำเพลินครับ
น้อง โอเคค่ะสายจวดจวดอย่างเดียว
จวดย่างหยอกครับ
จวดอย่างเดียวอืมโพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วสายจวด
ครับขอบคุณครับ
ไปไปขับเคลื่อนขับเคลื่อนไปด้วยเงินด้วยทองเงินล้าน
ติดตามครับ
ครับ
หลายหลายล้าน
ครับคุณแม่ครับ
เอาให้ผู้ใหญ่บ้านมานะชัยนวงศาสายจวดแล้วกับพิรดีอยู่บนนาวให้ประสบความสำเร็จอ่าไปขนน่ะเงินหลายหลายล้านเนาะ
แมนครับผมหลายๆล้านครับคุณแม่
ไปนี่ก็ไปขนเงินหลายหลายล้านเอาไปทั่วหมองทั่วบอน
ครับ ครับ
ให้แฟนคลับ เอฟ ซี เฝ้ามาจองเฝ้ามาจ้างไว้
แมนครับคิวงานยังว่างอยู่เยอะ
คิวงานเจ้ารูปเจ้าภาพก็เฝ้ามาจองเด้อค่ะเด้อ
แมนครับ ครับ
จักหน่อยก็สิได้ขับเคลื่อนแล้วก็มีลูกๆเต้าๆหลายๆทีมงานก็สิมาแห่มาสร้างความม่วนซื่น
ล้างกันเลย
สร้างความสนุกสนานบนรถแห่คันนี้
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวคุณแม่มา
อ่าเพชรลำเพลินสายจวด
ครับ
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วโพดโพดบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม
เอา หิ่งๆปังๆเลยคุณแม่เด้อ
เฮงเฮงเฮงปังปังเดี๋ยวตั้งชื่อเดี๋ยวคุณคุณย่าจะไปตั้งชื่อให้เอ่อเดี๋ยวต้องไปคิดก่อนว่าให้ซื้อว่าหยังเพิ่นกะเจ้าแม่ยานางจังสิว่ากันเนาะอ้าวโอเคค่ะ
ครับ
สิ่งอย่างของจริง
ฮุบไว้เด้อป้ายแดงเด้อฮุบไว้เด้อ
ครับ
<laughs> คันสมมุติว่าป้ายแดงปุ๊บคุณย่าจะมาจองทันทีเลยค่ะ
ครับ
สั่งเลยใช่ไหมไม่ต้องจองใช่ไหม
ครับผม คุณแม่โอเคแค่โอเคกับไม่โอเค
ฮะ
ถ้าโอเคก็ลูกก็ดำเนินการเลยครับผม
สมมุติว่าเออสมมุติว่าป้ายแดงป้ายแดงจวดนี่
ครับ
เดี๋ยวคุณน่ะคุณได้แม่อ่าคำว่าโอเคสิมาจัดเลย
อ่า
คันอีกต่างหาก
ครับผม
อีกสองขั้นพุ่นเด้
ครับ
อ่า
คันเดียวเด้
อ่าบ่ขั้นบ่ขั้นเดียวเด้
ครับ
เมาแล้วก็สิหาว่าคุยอีกล่ะ
<laughs>
โอ้ยแม่ใหญ่นี่จะแม่นคุยเนาะเฒ่าแล้วคุยอีหยังกันเนาะกระเดียววายเนาะ
เอาบ่บ่เป็นคุยครับคุณแม่ มันคือเรื่องจริงครับคุณแม่
อ่า
อืม
อะไรมันก็เป็นไปได้
ใช่ครับผม
อันนี้เพราะว่าก็ทำแล้วไง
มันไม่แน่นอนใช่ไหมล่ะ
เนี่ยครับคุณแม่ต้องต้องนำบัตรคนนี้ครับ สุดกันแน่นอนครับคุณแม่
ใช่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 
นี่
เอ้ย
นี่ใช่เอาไป
ไม่เป็นไรไม่
เนี่ยครับ
เออโอเคเข้าใจครับผม
เป็นไรไม่เป็นไรเอาจักอันแล้วก็เอามาจักอันตีละเอามาตีละเออนั่น
ครับ เนี่ยต้องฝากคุณแม่ครับผม
นั่นตัวนั่นตัวนั่นตัว
ครับ ลูกหลานได้
อืม
มีโอกาสบริการลูกหลานได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนธุรกิจสายบันเทิงนี่ก็ภูมิใจหลายคุณแม่ครับ
อ่า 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 ใช่ใช่บริวารบริวารบ่ธรรมดาเด้
ครับ ครับ
อ่าดีแล้วดีแล้วลูกเอา
ครับ
ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อ่าในอนาคตทุกสิ่งอย่างบ่ว่าสิเป็นอ่าอ่าบริษัทอ่าของลูกบ่ว่าสิเป็นตัวของลูกหรือว่า
ครับ ครับ
ของอ่าผู้ใหญ่บ้านมานะชัยสายจวดเพชรลำเพลินเนาะ
อืม ครับ ครับผม
ให้เจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยม คือจั่งอั่นเฮาเว้านี่ล่ะ
ครับ
เอาคุณแม่เปิดโชคเปิดลาภให้มีแต่สิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะคลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพะนะ
บักโม่บักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้ม พะนะเอามาเลยเถอะเอามาเลยเถอะ
เอามาโหลดเถอะเอามาโหลดเถอะอีกสองคัน
โอ้โห
<laughs>